สวัสดีจ้า ซ่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นอ่อมหมู ใส่ผักจ้า มื้อนี้แม่นฟักเด้บีด
ใส่ผักชีผัก
ใส่ผักชีผักรวมเฮาเลยแม่ เอ้า แล้วคือสะอึงสิว่ามีดแม่ บ่ติดขัดเลยตัวนี้
ใส่อ่อมมาหมู่บ้านจ้า มื้อนี้กินอ่อมอีก
ได้เป็นหมูเนาะมีเนาะ
จ้า แซ่บผัก
ก็สิมีผักชีเก่าละจ้า ผักอีตู่ ผักหอมบัวเฮาบ่มี โอ้ ผักหอมมันสิตัวนี้
จ้า ผักหอมบัว
หอมบัวเบิด
ตำใส่เกียร์เลย
เครื่องปรุงก็สิมีเป็นน้ำปลาร้า แล้วก็มีเป็นน้ำปลา ผงชูรส รสดี เพิ่มความนัวจ้ะนี่
ง่าย
เฮาก็ตำเครื่องพริกแกงบ่มีดแม่ ก็สิมีพริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ละจ้า ตำทุบใส่กัน ตะไคร้มีบ่มีซอยบ่ทุบบ่แม่
บ่ลูก มันอันบ่คาวกะดอกจ้า หมูมันหอมอยู่แล้ว
ไปซื้อหมูห้องเย็นมาจ้ะนี่ ถุงหนึ่งว่ามีแม่ โลละ 120 จ้ะ พอกินอยู่
120 จ้า ได้หลาย
หมูกระทะ เพิ่นพวกว่ามาเฮ็ดหมูกระทะ จ้ะ มาเฮ็ดหมูแกงเนาะมีเนาะ
จะเอาไปคั่วแล้วจ้ะ เอาแช่น้ำมันเลยเด้อนี่
จ้ะ มีมันหมูมานำเนาะ แม่น จะติดมานำ
นี่สิเอาไป
ตอนมันมันเลยเฮาแม่นี่ล่ะ นี่ข้างล่าง
นี่เนาะ
นี่ มันมันนี่
มือหยิบ
มัน เลย มันเยอะ หยิบมาเลยจ้ะ มันเฮา
น่าจะเอาไปคั่ว
ต่อไปก็ไปคั่วกันเลยจ้า คั่วแบบน้ำมันหมูเนาะมีเนาะ บ่ได้ซื้อน้ำมันพืชมาเพิ่ม จ้า ต่อไปก็มาคั่วกันเลย คั่วพริกแกงใส่กับมันหมูเฮาเนาะมีเนาะ
มันหอมๆ ก่อนจ้ะ
น้ำมันหมูออกเนาะมี
แม่น
มันคือเป็นตาติดแท้แม่ เป็นตาออกโดนแท้
แหมๆ หม้อจักหน่อยแม่ก็สอดใส่แล้วจ้ะ คั่วให้อันกระเทียมหอมมันคือ
จ้า
ตะไคร้หอมๆ
โอ้ กลิ่นเริ่มหอมได้มีแม่ แม่น เริ่มฉุนขึ้นแล้วแม่ เดี๋ยวสิจามแม่ใส่เลย
มันผัดกะเพราหมูบัดนี้
อีหลี ห่วย
โอ้ย หัวเขาเดี๋ยวจ้ะ เพราะมันหอม
ติดปาก ไอไปไอมันจะบัดนี้
น้ำมันเอาใส่เลยจ้ะ
น้ำนวลน้ำหมักหมูนี่แม่
จ้ะ
คนเลยบัดนี้เฮา
หอมแบบ
คนเนาะมีเนาะ อันนี้คนได้เนาะ
เลย แม่น
แต่เก่าปลาดุกมันคนบ่ได้ มันสิคาวเนาะปลาดุก
จ้า อันปลาดุกมันคาว แต่หมูมันบ่คาวปานใดจ้า
ก็เลยบ่คนก็ได้
จ้า มันฮ้อน
คนก็ได้ บ่คนก็ได้ แนะนำให้คนที่ไหนมันติดหม้อ
แม่น
มันสิสุกบ่ทั่วถึงจ้ะ มื้อแกงง่ายๆ
มันหอม
หวานอ่อมมา มื้อนี้อ่อมหมูแม่
จ้า มันก็สิปรุงเลยล่ะจ้ะ
หอมแท้มีแม่ เริ่มหอมแล้วมี ไข่ดอกจานเนื้อหมูเฮาสุกง่ายอยู่หน่อยก็เริ่มสุกละ
จ้ะ ปรุงเลย
ปรุงแล้วแม่แม่ เติมน้ำทีหลังยังเก่าบ่ ต่อไปก็สิใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเฮาล่ะจ้า น้ำปลาเมื่อยบ่มีแม่
จ้า
น้ำปลาเมื่อยก็เลยปลาร้า ยังแฟนก็มานั่งใกล้ๆ นี่ ว้าย หวัดดีจ้า ไปถ่าล่ะ
ก็มันใส่ปลาแดกบ่หลายปานใดดอกจ้ะ ใส่จักหน่อยๆ
แต่เพิ่นปกติเพิ่นก็จะเฮ็ดนำเฮาได้เนาะมีเนาะ มาเบิ่งวิธีการตอนการเฮ็ดว่ามี ต่อไปก็ใส่
ใส่รสดีนำจ้ะ
รสดีผงชูรสเนาะมีเนาะ เพิ่มความนัว ความกลมกล่อมจ้ะ ความแซ่บ
ใส่ปลาแดกหน่อยๆ ใส่รสดีนำจ้ะ จั่งสินัว เอาเนาะ เข้มเร็วพุ่นน่ะ
ผงนัวจ้ะบัดทีนี้
ขาดบ่ได้จ้ะนี่
ใส่ลงไปเลย ผงชูรส รสดี เพิ่มน้ำแม่จักหน่อยบัดทีนี้
จ้า เดี๋ยวให้มันอันสมาร์ทกว่านี้ก่อน
สมาร์ทเด้อเพิ่น
ให้มันกล้ามๆกว่านี้ก่อน
มันจ้า สมาร์ทกว่านี้จ้า
ให้มันนั่นสุกนอกแดงในก่อนเนาะ
โอ้ สุกนอกแดงในเด้อ
จ้า จั่งสิเพิ่มน้ำ ให้มันสุกจัก 60-70 ซะก่อนจ้ะ
สัก 5 นาทีเนาะแม่ยิด แม่น บ่โดนโพดดอก 5 นาทีจ้า ประมาณนี้ จ้า ตอนนี้ก็เริ่มเดือดเนาะ มีเนาะ เริ่มสุกละ
ให้สิเพิ่มน้ำ
สุกนอกในดิบจ้ะนี่ ไอ้ยังแดงๆอยู่ โอ้ แม่กล้องละคือว่าปานใดวะมีด ต่อไปก็เพิ่มน้ำกันเลยจ้า เมื่อกี้ควนเข้าก็เลยบ่เห็นเนาะแม่ยิด บ่เห็นเลย เมื่อกี้ขาวจูนพูนเลย ต่อไปก็เพิ่มน้ำละจ้า แซ่บไปแม่ยิด แม่ซิมเบิ่งละ
แม่ซิมเบิ่งนัวนัว
นัวรสดีจ้า
แม่น
ต่อไปก็สิรอมันเดือด แต่ว่าผักใส่เนาะ
เพิ่มน้ำอีกเบิ่งก่อนจ้า มันสิพอดีเบิ่งมันสิ
คันจางเราก็ใส่น้ำปลาเพิ่มละจ้า มื้อนี้ง่ายๆ
มันก็แบบแซ่บๆ เดี๋ยวออก
บ่ได้ให้เอาขวดแม่นี่ เพราะว่าได้ใส่ข้าวคั่ว มื้อบ่ได้ใส่ดอกเนาะ ความอ้นละออมติแม่
จ้า แต่อ่อมหมูใส่อยู่เด้
อันปลาดุกเด้
ปลาดุกก็ผู้มักใส่ก็ใส่ แต่แม่บ่มักใส่
บ่ใส่เนาะแม่เย็ด จ้า ปลาดุกมันเป็นเนื้อแบบอ่อน เนื้อเปื่อยอยู่แล้ว บ่
ถ้ามันเดือดก่อนจ้า บัดนี้
แล้วมันเดือดเนี่ยสิเอาผักเข้าลงเนาะแม่
แม่น
เอาคือเป็นจะหมดแล้วบัดนี้มีด <laughs> คือเป็นจะนิ่งเลยล่ะบัดนี้
มาใส่น้ำใหม่
โอ้ จ้า จ้า ตอนนี้เนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้ว ก็สิเอาผักลงเลยเนาะแม่เย็ด
จ้า
ผักชีจ้านี่ โรยหน้า
ชีๆ บ่เนาะ
จ้า ต่อไปก็ใส่ผักหอมละจ้า ผักอีตู่เฮา เพิ่มบ่แม่มื้อนี้ ซิมแล้วรสชาติเป็นไง
อันจะใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ
มันจืดติหมูเนาะ
บ่แม่น อันเขาเพิ่มน้ำเด้อลูก
โอ้ เขาเพิ่มน้ำเมื่อกี้ลืมเลยตอนนี้ เพิ่มเขาก่อน ก่อนสิปิดเมื่อกี้เนาะแม่เย็ด
จ้า
ก่อนสิใส่ผักเฮาจ้ะนี่ ถ้าไปถ่ายผักมันสุกบ่มีดเฮาไปกินได้เลยเด้เนาะ
จ้า
โอ้ยแม่พอแล้ว ยามมันเค็ม <laughs> มันสิเกินนัว ต่อไปก็รอให้มันสุกๆเลยจ้ะ จะไปกินนำกันเลย
เดี๋ยวผักชีอีกรอบนึงที่แซ่บจ้า
จ้า ตอนนี้ก็คือสุกแล้วเนาะมีเนาะ ทั้งผักทั้งเนื้อหมู เฮาก็สิไปกินกันเลยจ้าบัดนี้
ตั้ง จะตักกินเลยจ้า
จ้า
สอนนะลูก
จ้าบ่แม่
สวัสดีจ้า
แม่ไปช่วย
อ่อมหมูจ้า หมูอัน หมูหยังก่อนเนยเขาเอิ้นหมูแกงจ้า ซื้อเป็นถุง ถุงละโล ถุงละ 120 เลยจ้า นี่บ่แม่นหมูสด
เอามาใส่มือเหรอ
ฟางบ่สดจักเทื่อเด้น้องฟางนะ
บ่
เขาบ่ใส่ซ้อน
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ
มื้อนี้กินได้แล้ว แต่ว่าเย็นได้เนาะ มีปกติน้องบ่กินพร้อมจ้า เพราะว่าบางเทื่อมันก็ฮ้อนเนาะ มีแม่ แม่น เบิ่งเฮากินไปก่อน ถ่ายปิดกล้องยังกิน พอครับ
แซ่บดีวะ พอดีนัวคักเลยเนาะ
นัว หอม แซ่บพอดีจ้ะมื้อนี้
มันจะเหนียวอะไรมันสิแข็ง
แซ่บพอดียายก็มีเนาะ ว่าอ่อมน้ำแล้วมันก็แบบ
อันนี้นัวอีก
อันนี้ก็นุ่มแบบหมูเป็นแกงอีกแบบนึง
นุ่มเนาะ
ชอบ
อ้าว น้ำสุดผักโซ่อยู่
เฮ็ดตามเลยจ้ะสูตรนี้ แซ่บๆนำกัน น้องฟ้า
ยังบ่ลูก แม่เอาเต็มที่เลยเด้
บ่เคียง เคียงกันกิน ให้แขนลงได้ก็กินต่อได้กัน เลยบ่เคียง เนี่ยแม่ นี่แม่เขาเรียกแม่ ขาต้นหอมนี่เนี่ย หัวมัน
คือหวานจ้ะ
มันหมัก สุกแล้วหวานเนาะแม่เนาะ ก็หอมพร้อม
ฟังตัวแซ่บตบมือดู <laughs> แซ่บตบแม่งแฮง โอ้ <laughs> แต่ว่าแซ่บคักเด้
เดี๋ยวฟังหมูเรื่อง เนื้อของมวลนะคะ ก็จะเนื้อแซ่บ
โอ้ โอ้ นกลูกนก
เอา
สดน้ำมัน
ครับ โอ้ย โชว์กันค่ะ นี่ จากคำใหญ่ๆ โชว์แล้วจ้ะ กินข้าวแลงนำกัน
แซ่บคัก แซ่บผักก็บ่ออมแต่ผักติ <laughs> แต่ก็เขาเจ้าว่า จะต้องมีหมูนำจ้ะ หรือมีเนื้อเนาะ กินทีเดียว บ่เผ็ดแฮง
น้ำแกงเฮานี่นัวจ้ะ นัวหอม เพราะว่าเฮาบ่ได้ถิ่มแล้วนี่เนาะ เฮาใส่แล้วมีหยิดมาเลย นัวหอมอีหลีจ้ะ มันยึดเทียก่อนมันถอกน้ำถิ่มเลยอีแม่ มันได้เนื้อ แล้วว่าน้ำมันจะได้อยู่ มันหอม มันนัว
ขอผักเลยบ่
ได้บ่วะ
โอ้
ว่าซั่น
มันเป็นเนื้อ ฟังกินผักเป็น
เนื้อสัมผัส เนื้อกินบ่เป็น มันอิ่มเนาะแม่เย็ดเนาะ กินเมี่ยงจ้า มื้อนี้กินตำบักหุ่งด้วย ตำเบิ่งเนาะแม่เย็ด เพราะว่าเฮ็ดดูแล้วตำบักหุ่งเฮา
ก็เลย ย้านเซ็งจ้ะ บ่แม่นว่าเบื่อเด้ ย้านผู้เบิ่งเซ็ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็หาแนวตำคือเก่าจ้ะ ดูผักให้ฟังกันนะ เห็นไหม ดู
มันโดนอ่ะ
พริกร้อนลูก เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ตอนใหญ่ๆเลย พอแล้วมันจึงอิ่มแล้วคือกัน อิ่มเมี่ยง
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สมควรละจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ก็ละจ้า เจอกันหน้าจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
มาแล้วฟัง บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายจ้า